สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกบทสนทนาภาษาจีนกันนะคะ เป็นบทสนทนาที่เอ่อน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยค่ะ สถานการณ์ในร้านกาแฟ ระหว่างพนักงานคนไทยกับลูกค้าชาวจีนค่ะ
ครับ เป็นสถานการณ์คลาสสิกเลยนะฮะสำหรับการฝึกภาษา ก็คือการสั่งของนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ เราจะมาดูประโยคคำศัพท์สำคัญสำคัญที่ใช้บ่อยเวลาสั่งกาแฟกัน แล้วก็ดูพินอินสำหรับฝึกออกเสียงด้วย เป้าหมายก็คือให้เข้าใจไม่ใช่แค่ท่องจำนะคะ เอาล่ะ มาเริ่มแกะบทสนทนานี้กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่พนักงานทักทายก่อนนะคะ ประโยคแรกเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ รับอะไรดีครับ ภาษาจีนคือ
你好，欢迎光临，请问要喝点什么？
你好，欢迎光临，请问要喝点什么？
ครับ欢迎光临ก็คือยินดีต้อนรับ แล้วก็请问要喝点什么อันนี้ก็ถามตรงๆเลย จะดื่มอะไรดีครับ
สุภาพดีนะคะ ต่อไปลูกค้าตอบว่า ฉันอยากดื่มกาแฟค่ะ มีแนะนำไหมคะ
我想喝一杯咖啡，有推荐吗？
我想喝一杯咖啡，有推荐吗？
อืม我想อันนี้สุภาพดีครับ ส่วน推荐คือแนะนำ เพราะงั้น有推荐吗ก็คือมีอะไรแนะนำไหม นั่นเองครับ
ค่ะ พนักงานก็เลยแนะนำเมนู เรามีอเมริกาโน่ ลาเต้ คาปูชิโน่ มอคค่า และคาราเมลมัคคิอาโต้ครับ我们有美式、拿铁、卡布奇诺、摩卡和焦糖玛奇朵。我们有美式、拿铁、卡布奇诺、摩卡和焦糖玛奇朵。
สังเกตว่าชื่อกาแฟหลายตัวก็เป็นคำทับศัพท์ หรือว่าใช้คำคล้ายๆกันไปเลยนะครับ อย่าง拿铁ลาเต้美式อเมริกาโน่
ใช่ค่ะ ลูกค้าก็เลือกเลย ฉันเอาลาเต้หนึ่งแก้วค่ะ
我要一杯拿铁。
我要一杯拿铁。
我要อันนี้ใช้บ่อยมากครับ ชัดเจนดี ฉันต้องการ คือบอกเลยว่าเอาอันนี้
ค่ะ แล้วพนักงานก็ถามรายละเอียดเพิ่ม รับแบบร้อนเย็นหรือปั่นดีครับ要热的、冰的还是冰沙的？要热的、冰的还是冰沙的？
ครับ โครงสร้างแบบ 的的还是的的的还是的อันนี้เจอบ่อย เวลาให้เลือกนะฮะ热的ก็ร้อน冰的ก็เย็น冰沙的อันนี้คือแบบปั่น
ลูกค้าเลือกแบบเย็นค่ะ
แบบเย็นก็ได้ค่ะ冰的就可以
冰的就可以。
อ่าคำว่า就可以นี้น่าสนใจครับ มันให้ feel แบบอืมแค่นี้ก็ได้ อันนี้ก็โอเคอะไรแบบนี้ คือสบายๆ ไม่ได้เน้นอะไรเป็นพิเศษ
อ๋อ ค่ะ ต่อไปก็เรื่องความหวานนะคะ
ความหวานระดับไหนดีครับ หวานน้อย ปกติ หรือหวานมาก
甜度要多少？少糖、正常还是多糖？
甜度要多少？少糖、正常还是多糖？
แล้วลูกค้าก็ตอบว่า ปกติค่ะ
正常甜就可以。
正常甜就可以。
ครับ甜度คือระดับความหวาน ส่วน多少ก็เท่าไหร่ แล้วลูกค้าก็ใช้就可以อีกแล้ว แสดงว่าเอาแบบง่ายๆ ปกติปกติ
ค่ะ ต่อด้วยขนาดแก้ว
คุณต้องการแก้วเล็กกลางหรือใหญ่ครับ
您要小杯、中杯还是大杯？
您要小杯、中杯还是大杯？
ลูกค้าเลือกกลางค่ะ ขอบคุณค่ะ
中杯，谢谢。
中杯，谢谢。
อันนี้ก็ตรงตัวเลยครับ小杯เล็ก 中杯กลาง 大杯ใหญ่
ทีนี้พนักงานมีเสนอโปรโมชั่นด้วยค่ะ ถ้าสั่งกาแฟพร้อมเบเกอรี่จะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ครับ สนใจไหมครับ
如果搭配甜点，可以打九折，您要一起买吗？如果搭配甜点，可以打九折，您要一起买吗？
ครับ อันนี้เป็นการเอ่อขายพ่วงหรือ upselling ที่น่าสนใจนะฮะ
搭配คือจับคู่ ส่วน打九折นี่เป็นสำนวนครับ แปลว่าลด สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าแปลตรงๆ คือ ตีเหลือ เก้า ส่วนจาก สิบ ส่วนอะไรทำนองนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แปลกดีนะคะ ลูกค้าก็สนใจค่ะ โอเคค่ะ งั้นขอเพิ่มบราวนี่ช็อกโกแลตหนึ่งชิ้นค่ะ
好的，那我加一个巧克力布朗尼。
好的，那我加一个巧克力布朗尼。
加ก็คือเพิ่ม ในที่นี้ก็คือเพิ่มออเดอร์เข้าไป
ค่ะ พนักงานก็สรุปยอดเลย
ได้ครับ ลาเต้เย็นขนาดกลางหนึ่งแก้ว บราวนี่หนึ่งชิ้น รวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทครับ
好的，中杯冰拿铁一杯，一共一百二十五泰铢。
好的，中杯冰拿铁一杯，一共一百二十五泰铢。
ครับ 一共คือทั้งหมดหรือรวมเป็น แล้วก็ไทจูก็คือบาทครับ สกุลเงินไทย ค่ะ แล้วลูกค้าก็ถามเรื่องจ่ายเงิน ฉันจ่ายด้วยบัตรได้ไหมคะ我可以刷卡吗
我可以刷卡吗？
刷卡แปลตรงๆ คือรูดบัตรครับ ใช้กับการจ่ายบัตรทั่วไป
ค่ะ แล้วพนักงานก็ตอบเรื่องวิธีจ่ายเงิน ได้ครับ รับทั้งบัตรเครดิต คิว อาร์ Code และเงินสดครับ
可以，我们收信用卡、扫码支付和现金。
ตรงนี้น่าสนใจครับ มี扫码支付คือสแกนรหัสจ่าย ก็คือ คิว อาร์ Code Payment ที่แบบว่าที่จีนนี่ฮิตมาก ใช้กันทั่วไปเลย นอกจากนั้นก็มี信用卡บัตรเครดิต แล้วก็现金เงินสดครับ ครบเลย
ใช่ค่ะ สะท้อนการใช้ชีวิตปัจจุบันเลยเนาะ
โอเคค่ะ จากที่เราค่อยๆ ดูทีละประโยคไปแล้ว ทีนี้ลองมาฟังบทสนทนานี้ในจังหวะที่เร็วขึ้น เป็นธรรมชาติมากขึ้นกันค่ะ เริ่มอ่านเร็ว
你好，欢迎光临，请问要喝点什么？
我想喝一杯咖啡，有推荐吗？
我们有美式拿铁、卡布奇诺、摩卡和焦糖玛奇朵。
我要一杯拿铁，
要热的、冰的还是冰沙的？
冰的就可以，
甜度要多少？少糖、正常还是多糖？
正常甜就可以。
您要小杯、中杯还是大杯？
中杯，谢谢。
如果搭配甜点，可以打九折。
好的，那我加一个巧克力布朗尼。
好的，中杯冰拿铁一杯，一共一百二十五泰铢。
我可以刷卡吗？
可以，我们收信用卡、扫码支付和现金。
ครับ พอฟังต่อเนื่องแบบนี้จะเห็นเลยว่ามันกระชับมากนะฮะบทสนทนาจริง ๆ เนี่ย รูปแบบประโยคอย่าง我要หรือการถามแบบ有的หรือ多少มันเป็นโครงสร้างหลักๆ เลยที่ทำให้สื่อสารได้เร็ว
จริงด้วยค่ะ คือดูเหมือนง่าย ๆนะคะ แต่ครอบคลุมตั้งแต่ทักทาย ถามความต้องการ เสนอขายจนจ่ายเงินเลย มันทำให้เห็นภาพรวมการสนทนาในร้านค้าได้ดีเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ได้เห็นภาษาที่ใช้จริงด้วย อย่างโจ้เขยอีที่ดูยืดหยุ่น หรือสำนวนอย่างตาจิวเฉอหรือแม้แต่ตัวเลือกจ่ายเงินเยอะๆแบบนี้ มันก็บอกอะไรเกี่ยวกับสังคมนั้นๆ ได้เหมือนกันนะครับ
สรุปแล้วการที่เรามาดูบทสนทนานี้กัน ก็ได้ทั้งศัพท์ทั้งรูปประโยคภาษาจีนที่เอาไปใช้ได้จริงเลยนะคะ แล้วก็ยังเข้าใจวิธีการสื่อสารพื้นฐานในการซื้อขายด้วย ซึ่งน่าจะมีประโยชน์มากๆค่ะ
ครับ แล้วมันก็ทำให้เราอาจจะคิดต่อไปได้อีกนะฮะว่าเอ่อการเข้าใจบทสนทนาธุรกิจง่าย ๆ แบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนประตูไปสู่ความเข้าใจที่ลึกกว่านั้น เกี่ยวกับวัฒนธรรมหรือค่านิยมได้ยังไงบ้าง อย่างเช่น เรื่องสาวหมาจือฟู่ที่เมื่อกี้เราพูดถึงกัน การที่มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆที่นู่น มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความเชื่อมั่นในเทคโนโลยี หรือโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของเขาเมื่อเทียบกับที่อื่นๆ ก็น่าเก็บไปคิดต่อดีนะครับ